อ่ะไหนรับสารภาพใช่ไหมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พี่ฟังหน่อยอย่างละเอียดเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้นายพี่ดู
ได้ค่ะก็คืนนั้นนะคะหนูกับไอ้เจอ่ะ ก็นั่งเสพยากันอยู่ตรงริมอ่างเก็บน้ำอะค่ะแล้วจู่ๆหนูก็หลอน เห็นมันเป็นยมทูตจะมาเอาชีวิตหนูค่ะ หนูก็เลย หนูกลัวมากอะหนูก็เลยยิงใช้ปืนลูกซองยิงที่ท้องมันไปสี่นัดอะแล้วหนูก็เลย แล้วหนูก็หนีกลับบ้านนะคะพี่
แล้วเหตุเกิดที่ไหน
ที่ริมอ่างเก็บน้ำค่ะ
มีคนเห็นไหม
ไม่มีค่ะหนูคิดว่าไม่มีค่ะมันมืดมากเลยค่ะพี่
นะไม่มีนะ แล้วก็แล้วส่วนยาบ้าพวกเนี้ยหึ เดี๋ยวเองแกล้งรับสารภาพไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
พี่ช่วยหนูจริงๆใช่ไหมคะ
จริงดิว่าแหมพวกเองก็สายพี่เนี่ยแหละไอ้เจก็น้องพี่ เอา
ค่ะรับสารภาพค่ะหนูมียาบ้าในครอบครองประเภทที่หนึ่งจำนวน1,000 เม็ดเอาไว้จำหน่ายค่ะ
อ่ะโอเคงั้น ถือป้ายพี่หน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
อืม อ่ะโอเคปะ เฮ้ย